เอ้ยเดินตามแม่ต่อยๆเอ
ไป้ไป
ยขึ้นหน้าเขาเลยฮะ
อาบน้ำมากันแน่
เออสบายดี
สบายดีไหมลูก
สบายดีลูกแล้ว
สบายดีเด้อหำสบายดี
คนตางอนเลยเนาะคนตายาวคนตางอนเลยหลานชายสาวจ่อยพี่น้อง
เขาว่าคือแม่ยิงเขาว่า
อืม
ไปลูกมังควัน
ตากลมเนาะ
ไปมังควัน
ตากลมคนตางอนออกมาลูกออกมามันควันเลยลูกออกไป
เอาหลาไปเลยมาไปลูกไปคุณอายผัวหนูอ่านใน
ไป
มาเพียเลยเพียเลย
โทรศัพท์ ไปหามไป
เฮ้ยเด็กสาวจ่อยเอิ้นไว้
ไปได้ไหมไปกันไหม
มาเพียเลย
ทำไมอันสาวจ่อยไปหาเราบ่เนี่ย
เออมาจะไปหา
เออ
มาเฮ็ดมาเฮ็ด
หาเห็ดบ่ได้เห็ดพี่น้องก็เลยได้ละไม้มาแทน
มาแกง
มาเพียเลย
มื้อนี้เอื้อยโชว์ฝีมือแทนสาวจ่อย
สิไหนแซ่บบ่แซ่บบ่
มาเพียเลยมาไปไปไปโทรศัพท์
ไปลูกไปไป
ห่างจากจากกับสาวจ่อยนี่คนที่เท่าไหร่เอื้อยเจ้า
ไปไปไปโทรศัพท์ไป
คนที่อันคนที่สอง
เจ้าคนที่สองของลูกกก
อืม
เออสาวจ่อยคนที่เท่าไหร่
จอยคนที่สามที่สี่
ที่สี่
ที่สี่มีหาคูณ
เออ มีหาอ่ะ
หาแล้วก็หกคูณหน่อย
เออหกอันผู้สาวอ่อนนะโอ้
คนเหรอ บอกแล้วนะเจ็ดนั่นเนาะเว้ยเลยมีเฮาแล้วก็มีเบยแล้วก็มีจอยแล้วก็มีคูณมีอิน
จะคนทั้งหมดลูกลูกเจ็ดคน
เจ็ด เจ็ด
โอ้ยังลูกดกเลยเจ้ากันเนาะฮะ
โนไร
ลูกดกบ่
สี่คน
เออ
วันอ่อนมันมืด
ฮะ มา
อ่อนอ่อน
คนลูกหลานนี่ซื้ออ้อนนะบ่ซ้ออ้อนนะบ่เออ
น้ำตั้งแต่อุ้ยแต่ว่าไป
ลูกหลาน
แม่คุณครับไป
อ่ะ
ดูเราจับกันเนาะ
รู้ขึ้นมัน
ดูเก่งมาก
รู้ขึ้นมัน
ดูเห็นเรียกกันงาน
สำหรับพี่น้อง
สบายดีคนงาม
เฮ้ยมันรุ่นไปต่อในในใจนี่
สยิมเนาะ
นี่พี่น้องมันรุ่นต่อใส่คือ
ลงคลิปไม่นานพี่น้องนะ ได้ได้จักเปอร์เซ็นต์ล่ะ
ฮะ
จักเปอร์เซ็นต์ล่ะ
มาเนาะยัง
สามสิบสี่เออ
สี่
น้องยัง
เขามาหาเขาเขาเขาพาความหาเขาเอาความมาหาก็สมออยู่
ไปไป ไปมันคน ยังเขาจังอ่ะ
เด้อพี่น้องเด้อกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องวันนี้
เออแกงหน่อไม้กำลังเริ่มสิแล้ว
แซ่บๆเด้อบัดนี้พี่น้องแซ่บนัวอีกแล้ว เอื้อยเราแกงสิบ่ใส่แป้งนัวหลายคือสาวจ่อยบ่จัก
จ้าเกี่ยวว่า ตำนัว
สาวจ่อยแกงเนาะ เอามือเฮือนยามใดน่ะเบิด บ่เหลือ อีเมียแซ่บอีนางก็แซ่บเขาสาวจ่อยแกงน่ะ
นัวหลายไปแล้ว
ใส่แป้งนัวหลายเว้ย
นัว
อืม
เออจ้ะ ได้เอ๊
อ่ะอ้วนเอาอ้วนเอาป่ะ อ้วนอายุนักนะ
สิได้เมื่ออยู่ไอ้มื้อนี้
นั่งเบิ่งว่าแดดที่มึงมังเหรอวะทำมึง
เออ คือมันค่ำแล้วมันแดดอ่อนเลย ครับ
มันทางเปื้อนนะ
เออมันสิสิแห้งอยู่ดอกมื้อบัดนี้ทางเมือบ้านนะ
อืมถ้ามันสีแดดแดดแล้ว
อ๋อสองมื้อแดดมื้อนี้เด้อเมื่อวานก็แดดดุดมื้อเด้
ถ้ามันคนแหลนมันก็เอื้อนอยู่ รถมันปั้นรถเนี่ย เมื่อวานออกมาแต่เช้ามันแบบ รถมันแหลนมันเลยเปื้อน
มาขอไปเอาวานอยู่วันนี้
อืม
อืม
แซ่บเด้อมาขอนี่
อืม อะไรกินอีกนะ
ฮะ
คือสองมาสม
หัวแจ่วที่ พริกนะ แต่กุ้งน้ำจะแซ่บ
ลุย ลุยหน่อย ใส่ผักขะแยงอ่อนพี่น้องเอ้ย
แยงอ่อนทำสิแซ่บ
ทำสีแซ่บ มียังไงเอ่ยมักบวบป่ะนี่
บวบกับอันเห็ด
เห็ดหูหนู เห็ดโบดนำบ่
ถือบ่เห็ดเห็ดอันนั้นเด้เห็ดหยัง เห็ดนางฟ้าคนนั้นมันหันดอกนะ
เออ
ซื้อสุดตลาดน้อย
อันนี้ผักยังไงผักผักกันกล่องแม่นบ่
ร้านกอง
อืม ผักกันกล่องกินกับแกงหน่อไม้ ใส่ลุย
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เจ้าคือเจ้าคือคนตางามแท้บ่ลูก
ยิ้มเลย
ฮะ
ยิ้มเลย
มันดูคนตาพี่น้องงอนเลยลุงเด้อใส่เบิ่งพี่น้อง คนตานะ อ๋อ
พอเห็นเขาก็ว่าไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่ใช่เบิ่งนึกว่าตุกต้นอยู่นั่น
เออ คนตางอนพี่น้อง
บ่แม่นนะผู้ชายนะว่าอะไรกันนะ
คนตางอนตากลม ลูกเป็นผู้ชายเนาะ มาลูก ลูกเชียวเมียเนาะ เนาะเลยเนาะเลยเชียวเมียเนาะ
เห็นนั่นวียังยังอยากวีผมได้อยากมัดหัวได้
โอ้ย เสียวเมียแล้วเสียวผัวลูก ฮะ อย่าตอบคือสาวจ่อยเด้อสาวจ่อยเสียวผัว
เสือมันหัวคือมียิง
เออ
บ่นี่แกะ
เพี้ยนแบบระบ่าวเจ้าบ่ เพี้ยนแบบบ่าวจ่อยบ่
ว้าว
ลูกกกแล้วเอื้อยเจ้าต้องใช้เท่าไหร่
ค้าอยู่เทพ
เออ
เอาเมียน้องให้เด้
เออมีมันต้องให้
เมียคนขายของในตลาดนะคนน้อยๆนั่งตลาดนั่น
ตลาดตัวนี้ตัวใหม่นี้
อืมตลาดใหม่
เออ
แต่คนอยู่กรุงเทพบนมาบ่ได้ติดโควิด
เออ มีครอบครัวไปแล้วเนาะ เหลือแต่เหลือแต่ผู้เดียวนี่แหละผมพ้องนี่แหละ
มันพี่น้องอยู่เสียสบายพี่น้อง
เดี๋ยวผู้เดียวสบายโอ้ยจากมีอยู่บ่ เนี่ยใส่ชุดนอนที่อันใส่ชุดนอนเซ็กซี่ขนาดพี่น้อง
อืมจุดนอน
อย่าก้มไรนะเห็นนมเด้อ
บ่อยเอาให้พี่น้อง
อืมพี่น้องเดือดได้พี่น้องเอ้ย
อืม อืม ชิมเอาอีกฮ้อนฮ้อน
เหนียวเหนียวเหนียว เอาใหม่บ่ลูก ฮะแน่บ่ อยากชิมน้ำบ่
กินน้ำ
เออ
เตะเตะ
ใส่ผักกระเยงลงไปแล้วพี่น้อง ผักกระเยงเห็ดหูหนูหมักบวบ
อืม อืม
กดจอไปกินกันนะพี่น้องเด้อ
อืม
อุ้ย
อืม
ยังครับอุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ยสร้างคนตายอยู่ดิ เฮ้ยมันจับเนี่ย
เห็นคนแล้วอยากอายเพิ่น
อืม
เห็นคนหลาย โอ้ย ลองกด
เป็นยังมีกี่ซิวบ่ แย่งกี่ซิวบ่
หมอ
เฮ้ยบีบซิว
หมอเขาแล้ว
ผมงอกเราเผาแล้วเรา
แล้วแซ่บบ่ เออไม่ใช่กินอยู่หรอกกินนี่กันดิ เดี๋ยวคนสิจัก เบิ่งพูดพูดเบิ่งดูข้างหัวน่ะ
มันยาวอ่ะ
อยาก
อืม
นี่อ่ะ มันฮอกเด้
มันทอดลูก
เป่าก่อนเป่า เป่า
กินได้เบื่อเผ็ด
บ่เผ็ดปานใด
อืม
คันเผ็ดกะชั้นหนึ่งคันมันอยาก เอาเอา อืมเป่าเป่าฮ้อนฮ้อนนี่เป่าให้ถั่วนี่อืมเป่าไปเย็นละฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้กินน้ำ
กินน้
เป่าก่อนเป่าก่อนเอาไปไปน้ำมันฮ้อนไหมวะไปถือให้บ่เจอเป่าให้ไปเดี๋ยวเป่าให้เด้อ
ำเป่าให้ให้เป่าให้ให้เป่ามันฮ้อนนะให้เป่าให้ร้านไปกินกินโอ้ย <laughs> มาใหม่พี่น้องมาใหม่
น้อย
เอามาอีกแล้วบ่เบิดแล้วหำนะ
จับมือแล้ว
หำแสบแห้งบ่ลงแล้ว
ลงมาได้พี่น้องมาเนี่ย
กองกินแกงหน่อไม้
จักนัวบ่นัวเด้อ
กินแกงหน่อไม้เด้อ
โอ้ห้องคนอยู่โลกกาพี่น้อง
บอจะบอ
เออ
มาพี่น้องกินข้าวได้บัดนี้
พี่น้องเอ้ย มาก่อนเลยเนี่ยมาก่อน กินข้าวเที่ยงเด้อ
พักก็บ่ไปบ่เมียง
แกงหน่อไม้ แซ่บแซ่บ
นี่หูมาเล่นน้ำไม่เถากินข้าวนำกันไม่เถากินแกงหน่อไม้
อ้าวเชิญแขกเชิญแขกพี่น้องเอ้ยหาเงินหาคำไปแล้ว
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปไก่ก็สิขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะสมองสุบอนเด้อขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะอยู่ดีมีแฮงความทุกข์อย่าได้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องมั่งมีเงินทองสาธุสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ยายแฮชมสต็อกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลงลง ไปเลยพี่น้อง